มาครับผม ตอนนี้อยู่ที่ท่ามหาราชนะครับ ผมบอกเลยเป็นของกินที่ยาวนานมาก
คุณรู้หรือเปล่าว่าผมต้องโทรมาจองเขาสองวันแล้ว ถ้าถ้าเราไม่ได้มาจองเนี่ยสามวันแล้วนะที่เรามาเฝ้าเขาแล้วเราไม่ได้กิน
กว่าเราจะได้กินน่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เปิดหกโมงเช้า เก้าโมงแกงที่นี่หมดทันทีโอ้แม่งสุดแบบสุดมากอะ หมดแบบ หมดได้ยังไงวะ เขาเขียนว่าอะไรนะพี่
ข้าวแกงใต้ต้นโพป่ะอะไรสักอย่างเนี่ย
อ่าข้าวแกงใต้ต้นโพ
ข้าวแกงใต้ต้นโพ
ทีนี้เราก็เลยบอกว่า แล้วเขาดันเขียนข้างล่างว่าแกงเนื้อในตำนาน โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเคม
มันมี พี่วินหรือใครที่เขากินอ่ะเขาบอกว่าไอ้น้องลองแกงเนื้อนี่ยัง
โคตรเคมโคตรเคมเพราะฉะนั้นครับเราไปลองดูว่าแกงเนื้อในตำนานเป็นยังไง ไปไป
เอาเดี๋ยวก็ส่งให้เขาผิดหรอก
มาแล้วพี่
แม่พี่แม่พี่ก็มาอีกเห็นไหม
ไม่ผมจองไว้ไงสองสองห่อโอ้โห บอกว่าหมดใจเสียเลย
แม่พี่ไม่บอก
วันนี้ยังไงผมก็ไม่พลาด
ข้าวมีไหมครับนั่งกินเลยไหมที่นี่
ได้เอาวะ
ผมต้องไม่พลาดสิ่งนี้
โทรมาสั่งเองเลยใช่ไหม
ใช่ผมโทรมา
ผมต้องมาสั่งนะครับ
นั่งเลยเดี๋ยวหนูเอาให้
ได้ได้ได้
ถุงนึงก่อนปะ
เอาทีละถุงก่อนไหมหรือว่าไงอย่างอื่นหมดแล้วเหรอพี่
เอาทีละถุงเอาทีละถุงก่อนเอาทีละถุงก่อน
หรือ
หมดแล
เอาทีละถุงก่อน
ว่าเหลือ
้วจะเอาไข่เจียวเพิ่มไปไหมแล้วก็จะมีของทอดแค่นี้
เอาไข่เจียวเพิ่มครับ แล้วก็ ทอดมัน
ได้
อืม
เอาทอดมันเพิ่ม
อ่าแล้วไข่เจียว
พี่เฟย์เอาเก็บจานแล้วให้พี่เขานั่งข้างหนูหนูมาตรงนี้ตรงแม่
ข้าวแกงต้นโอ้โหเมื่อกี้พี่บอกอ่าพี่ใหม่ก็หมดแล้วโอ้โห
ทำไมเราถึงต้องมา
หนูไม่รู้ว่าพี่โทรมาสั่งไงเพราะแม่บอกไม่รู้เหมือนกันว่าใครโทรมาสั่ง
แอบโทรมาแอบโทรมา
แต่พี่แต่แต่พี่ก็ยังเก็บไว้ให้นะ
เก็บไว้ค่ะถ้า
เก็บ
โอ้โห
ลูกค้าโทรมาสั่งจะเก็บไว้
ไว้ ใช่ เขาเก็บมาให้
ผมนึกว่าแบบเฮ้ยสงสัยเที่ยงไม่มานะ
หมดตั้งแต่เก้าโมง หมดตั้งแต่เก้าโมงนะฮะ
เขาเรียกข้าวแกงต้นโพไปเติมใต้ให้เขาไง
ข้าวแกงไอ้เหี้ยไม่มีใต้นะข้าวแกงต้นโพอย่างเดียวนะ
ข้าวแกงต้นโพ
เอ้ยต้นโพแท้นะ
นี่ โอ้โห
นี่มีครบสีนะแม่สีครบนะแม่ขีแม่สีครบนะ
พี่เพจร้านหนูมีเด้อ เพจร้านหนูมีนะคะ
อะไรครับ
เพจร้านมีนะ
มีไหมมีไหม
เนี่ยชื่อร้านนี่เลยข้าวแกงต้นโพ
อ๋อนี่ไง
ใช่
ใคร search ก็ข้าวแกงต้นไทรไม่เจอนะผมบอกก่อนนะครับตรวจเช็คความเป็นต้นโพหน่อยไหม
ไม่เจอ ผมว่าควรนะ เฮ้ยกี่คนโอบวะเนี่ย
ขึ้นทะลุกำแพงเลยกี่คนโอบวะเนี่ย เทียบสี่ห้าคนโอบได้แล้วเนี่ย
เนาะ
ต้นโพเนี่ยทำไม
เขาถึง
ศักดิ์สิทธิ์อ่าอ่าคุณคิดว่าก่อนอ่าคุณคิดว่าก่อน
ต้องฝั่งนี้ฝั่งนี้ ต้นโพถ้าทำไมศักดิ์สิทธิ์ใช่ป่ะ
ทำไมเราถึงต้องผูกจิตกับต้นโพอ่า
เพราะว่าจริงๆต้นโพอ่ะเกี่ยวกับ พระพุทธเจ้าป่ะ
เอ อใช่
แค่นั้นเอง
คุณคุณคิดเหมือนผมเลย
เขาก็เลย ใช่ผมผมก็คิดว่าเขาก็เลยให้เกียรติต้นโพเว้ย
ใช่ และทีเนี้ยผมกำลังคิดว่านะอย่างเช่นแบบว่าถ้ามีเจ้าแม่อะไรอยู่ในเนี้ยใช่ป่ะ
อืม
เหมือนเราปุถุชนเราตายเจ้าแม่เคยเป็นคนถูกป่ะ
อืม
ทีเนี้ยพอตายปุ๊บเนี่ย เขาก็อาจจะผูกจิตกับอะไรที่เขาศรัทธาสักอันหนึ่งหรือเปล่า
อืม
ใช่ป่ะ
แล้วก็ย้าย
แล้วก็ย้ายนะถ้างั้นมันก็ต้องมีคำถามอีกแล้วต้นตะเคียนเหรอพี่
เข้าไปอยู่
<laughs> ทีนี้มาเอ้าแล้วทำไมผู้หญิงใส่ชุดสีเขียวไปอยู่ใน
ทำไม ไปอยู่ต้นกล้วย
<laughs> แต่ที่ก้นกล้วยไอ้เหี้ยงานงานใหญ่เลย
ถ้าถ้าผูกเนี่ยไม่กล้านะใครก็ไม่กล้าทิ้งขยงขยะนะ
เคยดูข่าวว่าคนทิ้งขยะข้างถนนเพียบเลยเต็มเลย
เขาไม่รู้จะแก้ไงอะ
ทิ้งทิ้งทิ้งไม่รู้แก้ไง ไอ้เหี้ยเอานี่เลยน้ำแดงมาตั้งวางหลอด
แล้วก็จุดธูปไหว้
จุดธูป
ไม่มีใคร
ไอ้สัตว์ขยะไม่มี
ไม่มีใครกล้าทิ้ง อันนี้เขาเรียกชุมชนอะไรพี่
ชุมชนตอกท่าวังค่ะ
เอ้ยโทษเถอะ ตอกท่าวัง
ตอกท่า
ชุมชนตอกท่าวังนะครับนะเอ้าคุณ
ตรอก นะคุณลองดู
อันนี้แกงเนื้อนะ แกงเนื้อในตำนานอุ้ย
น้ำปลาหนูขอโทษ
ได้เลย
เฮ้ยโห
ลองน้ำปลา
ลองน้ำปลา
ถ้ากินไม่หมดเอาห่อกลับบ้านได้นะน้ำปลา
ลองน้ำปลาเฮ้ย อันนี้แกงเนื้อในตำนานนะครับที่เราตามหามาเนิ่นนานแสนนาน ดูหน้าตาก่อนนะ เห็นนะคนเห็นนะ
อ่าเห็นอยู่
มองด้วยตาเปล่าเนี่ยเหมือนแกงเขียวหวาน เนื้อ
อืม
ผมได้กินแล้วนะพี่
โอ้ย ดีใจด้วย
ดีใจด้วย
คาดหวังรสชาติไหม
ฮะ
คาดหวังรสชาติประมาณไหน
ประมาณแกงเขียวหวานบ้านเรา
โอเค
อ่าผมผมขอชิมน้ำก่อนนะ
ชิมไป
อื้อหือจัดจ้านกว่าที่คิด <chuckles> เครื่องแกงเต็มสูบเค็มนำ
ผมกำลังจินตนาการนะตอนนี้ผมกำลังจินตนาการอยู่
เครื่องแกงเต็มสูบเลยเครื่องแกงเลยเต็มสูบเลย เค็มนำ
อ่า
หวานปลายนิดเดียวน้ำเนี่ยหอมเนื้อ ไม่ซับซ้อนแต่พอ
อ่า
เข้าใจอะ
ไม่ซับซ้อน
แต่พอราดข้าวนะ
ข้าวสักนิดนึง
โอ้โหแล้วแม่งคือเนื้อแบบ เนี่ยมันต้องติดมันอย่างงี้ฮะ
ใช่ใช่
เอานะเอานะ
เนื้อหน้าเขียงเนื้อหน้าเขียง
เนื้อหน้าเขียงนะอย่างงี้นะ ยังไม่โรยน้ำปลาน้ำปลาเลยนะ
ยังไม่ต้องโรย
อ่ะโอ้โห รอมาสามวันกูขอคำนี้แหละเฮียทีเดียวเลยนะ อื้อหือ ขอเคี้ยวแป๊บนึงนะ
อืม
พอกินกับข้าวที่ผมบอกว่าเค็มโดดอ่ะ
อืม
แม่งลดเค็มลงมาแล้วแม่งพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ถือว่าคุ้มค่าการรอคอยไหม
คุ้ม
ผมสบายใจเพราะเมื่อเช้าผมตื่นมาเจ็ดโมงครึ่งเพื่อจะโทรมา confirm ว่าผมเอา
เนี่ยเดี๋ยวแต่ผมขอชิมอีกทีนะ
อ่า
อือหือ ต้องกินชิ้นส่วนที่มีมันหน่อยๆนะอุ้ยที่อร่อยที่หาย
ผมว่าแกงเนื้อจริงๆต้องติดมัน โอ้ยของนี้มันคู่กับแกงเนื้อขาดได้ที่ไหืน
อ ม
มันขาดได้ที่ไหน
คนใดที่ถูกเจียวคือไข่เจียวที่ถูกใจ
ใช่
อะไรอ่ะ
<chuckles> ไปไปเข้าล็อกนั้นได้ไง <chuckles>
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไข่เจียวนี่คือแบบ เบสิก เหมือนเราทอดกินกันเอง ง่ายๆ
ผมอยากผมอยากให้ให้ดู texture ของไข่เจียวนะ อันเนี้ยคือไข่เจียวบ้านๆง่ายๆไม่ต้องกรอบ
ไข่เจียวบ้าน แต่ว่า
แต่อร่อย
เดี๋ยวผมขอนะ
โปะไปโปะมา
ต้องติดมันหน่อยนะ
ต้องติดมัน
ปึ๊บ ลาด โอ้โห อุดตันอุดตันอุดตัน
ผมบอกได้คำเดียว ผมบอกได้เมื่อไหร่จะถึงตากู
<laughs> อุดตันไอ้เหี้ยอุดตัน คุณกินสาม step นี่นะ
อืมน้ำปลาพริกเขาเคมา
เหรอ อ๋อเป็นแบบนี้ฮะ
อ่า
สับสับมืออะสับมืออะ
พริกสับพริกสับ
พริกสับอะโปะอีกแล้วนะ อืม คุณชอบแน่นอนส่วนนี้ มีความหอมของพริกเพิ่มมาอีกคุณต้องลองว่ะ
อืม ไม่ต้องอุ่นร้อนด้วยนะยังหอมกรึบเลยนะ
อืม
กินมันเลยดีกว่า
อย่ารีรอกินมันเลย อย่าทำทรงฮะอย่าทำทรงขอร้อง
เผ็ด
เผ็ด
รสชาติจัดจ้านเลย
อืมของคุณกินรสเข้มเนี่ยถือว่าโดดเค็มนะ
ผมชอบเลยถ้าอย่างเงี้ยคำแรกผมผมรู้เลยว่าผมชอบแน่
กับใครอ่ะ
มันขาดไม่ได้เดี๋ยวมันต้องเป็นมันเนื้อ เนอะมันเนื้อเนี่ย
เนี่ยเนี่ย เนี่ยต้องชิ้นส่วนอย่างเงี้ย มันยกล่องไอ้เหี้ยฟักทองแตงไทยไอ้สัตว์
อืม โอ้โหเฮ้ย
แรงแพรรี่โชว์แชท
อื
ไทยดี
ม
คือ
คำใหญ่ๆ
มาแล
ไอ้นี่ไง้ในไอจีไงถ้าในไอจีอ่ะมันจะได้
ว
ไปครับ
สาวสาวหน้ามน สาวหน้ามน
โอ้โหต้องโอ้โหเลยนะเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยว่าทำไมแม่งถึงหมดเร็ว
รสชาติเนี้ย อืมได้กลิ่นเนื้อป่ะมันเนื้อเนื้อที่อยู่ในน้ำอ่ะ
กับตา
และพริกแกงเขาว่ามันเอกลักษณ์มากเลย
เนาะนี่อ่ะของคำนี้
อ่าไอที่ร้องแรปเปอร์อ่ะไอ
อืม
เดซี่ล็อกซี่
จบนะ
ทะเลพริกเลยจานเนี้ย
ของชอบคุณเลยนะ
ผมผมดูแล้วนะข้าวน้ำปลาพริกป่นนี้น่าจะอร่อย
โอ้โหรอเลยอะ
อมเปรี้ยวไหมอมเปรี้ยวไหม
ไม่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 
แม่ดูจะผักจะจะเรียกไปพัทยาหรือ
อืม นั่นแหละ
แต่มันจะให้กดมิเตอร์แต่แท็กซี่แม่งจะเอาเหมา
นั่นแหละ
ก็กลิ่นพริกเล็ก
ใช่ป่ะนั่งกินอยู่ ลืมวันนั้นมาแล้วปิด
ๆอ่า
แล้วเดินเข้าไปป้าบอกว่าอย่าลืมซื้อให้ป้าด้วยนะ
อ่าวันนี้เราก็สักนิดนึง
ไม่ผมหันไปเห็นพอดีผมว่าถ้าจะไม่ซื้อต้องอย่าสัญญาแต่ถ้าวันนั้นมึงบอกไปแล้วถือว่า
อืม ใช่กูบอกไปแล้ว
เราอะเราสองคนได้ป่ะเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมซื้อให้เหี้ย
<laughs> เดี๋ยวผมเลี้ยง เพราะเขากำชับเลยนะสองรอบนะ
ใช่
เลี้ยงป้าเลยนะ
ถ้าเราเอ่ยปากไปแล้วเนี่ยคำพูดเนี่ยถ้าเราตั้งสติพูดเนี่ยแสดงว่ามันทำงานแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้อง
อย่าไปติดค้าง
อย่าไปติดค้างครับนี่
นี่ไงพี่
ฝากด้วยครับพี่เอาเลยเอาเลยครับ ป้าครับ
ได้ค่ะพี่นั่งเลย
วันนั้นที่ผมบอก
บอกป้าไว้
จำได้ไหมที่เดินมาสองรอบนะครับป้าเรียบร้อยนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ได้เดี๋ยวมันค้างเราไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปติดค้างอ่ะ
ใช่เดี๋ยวค้างเรา เรียบร้อย
โชคดี
นี่ หนึ่งอย่างสามสิบ ถ้าใส่ผงสี่สิบห้าสิบ
อ่าก็แกงถุงเนี่ยห้าสิบบาทแกงเนื้อห้าสิบบาท
มีเพจนะ
ข้าวแกงต้นโพ
เห็นไหม แล้วนี่ครับมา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  ปิดท้ายหน่อยปิดท้ายหน่อย อย่า walk in แบบเรานะถ้า walk in แบบเราเนี่ยผมบอกเลยว่าสามวันคุณก็ไม่ได้กิน
อ่า ไม่ได้กิน เพราะผมมาสามวันอ่ะจนจนพี่เขารู้สึก
<laughs> นี่ นี่คุณต้อง คุณต้องจองเบอร์นี้ นี่ นี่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 
ได้หมดทุกเบอร์สามเบอร์เนี่ย
ได้หมดทุกเบอร์นะสามเบอร์นะ
ใช่แต่แต่
อย่าเดินทะเลอะทะล่ามานะ
แต่ผม search ใน Google เว้ย ข้าวแกงต้นโพ แล้ว
มีมีเบอร์เหมือนกัน
ก็มีเบอร์เหมือนกันอันนั้นโทรติดพี่ผู้หญิงเลย
สมมุติถ้าคุณเดินมาเลยเก้าโมงอย่าเดินมาแบบนี้ เพราะว่าคุณจะไม่ได้กินเหมือนเรานะครับ
แกงเนื้อหมดยังครับเรียบร้อย
วันนี้ขอบคุณพี่ๆมากนะครับขอบคุณที่เก็บไว้ให้นะครับ
ขอบคุณมากที่เก็บไว้ให้แล้วไม่ถามชื่อเลยนะ
ข้าวแกงร้านต้นโพครับยังไงผมบอกเลยว่า
เพราะยังไงถ้าสั่งต้องมา
พวกคุณต้องมาโดนผมบอกให้ คุณต้องมาโดนเดี๋ยวผมขอนั่งกินแบบ
เต็มเต็มเลย
เต็มไปหน่อยครับ ไปครับไป